สวัสดีนะคะ พบกับช่องพังน้องปุ๋ย family นะคะ สวัสดีคุณแม่แม่ใจบุญใจดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พาคุณยายสายทองนะคะ มาขัดตัวก่อนนะคะ เพื่อที่จะพาคุณยายไปเดินยืดเส้นยืดสายหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ยืนอยู่แต่ข้างบนนานนะคะ นานๆทีแม่ควานจะได้พาคุณยายลงมาเดินเล่นแถวๆข้างล่างนะคะใกล้บ้านคุณตานะคะ ก็เอามาอาบน้ำนะคะ เอามาอาบน้ำข้างล่างตรงนี้นะคะ ขัดตัว ให้คุณยายก่อนจะไปเดินเล่นออกกำลังกายสักหน่อยนะคะ
กันยังไงงอยงอย งอยเลย ลงงอยเลย ครับครับ
จะให้คุณยายกินน้ำก่อนนะคะ
กินหรือเปล่าวัน
อ่ะกินหรือเปล่า กินแล้วเมื่อกี้
วันกินเยอะ
เอางวงลอง การกินน้ำของช้างก็ยกงวงขึ้นแล้วเอาสายยางจ่อเข้าไปแบบนี้นะคะ
แต่ละเชือกกินไม่เหมือนกัน
บางเชือกก็ตักกินในถัง บางเชือกก็กินในถังที่รองไว้แบบนี้นะคะ บางเชือกก็เอางวงรองแล้วก็ดูดเข้าก็คุณยายลอง
วันนี้น้องทำไม
อากาศร้อนก็น่าจะกระหายน้ำทั้งวันนะคะ เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองนะคะ เราก็จะ พาออกมาเดิน ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ คุณยายก็ยืน เป็นวันๆนะคะ ยืนอยู่ทั้งวันนะคะ เดี๋ยว
นี่เนาะแต่งเสื้อ
ขัดตัวให้คุณยายสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ไม่ค่อยได้น้ำข้างบนก็ไม่ค่อยไหลเต็มที่นะคะ ก็ ยังล้วงกินในโอ่งอีกนะคะ สงสัยยังไม่อิ่มนะคะ คุณยายสายทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคุณยายสายทองอายุ ห้าสิบห้านะคะ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยเอาลงมาได้ค่ะ ตัวเชือกเดียวก็คุณยายก็ไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะ คุณยายสายทอง ไม่กลัวรถไม่กลัวไม่ตื่นสถานที่เท่าไหร่นะคะ
เอาเนี่ย
เราก็พยายามเอาลงมาทีละเชือกนะคะเพราะว่าพ่อควานคนเดียว
ถอยดู ถอยดู
ก็เอาลงมาทีละสองเชือกไม่ได้นะคะ กลัวคุณยายจะ พาวิ่งนะคะ บางทีช้างตื่นก็พากันวิ่งนะคะพอตัวหนึ่งวิ่งก็จะ
ถอยดูถอย
วิ่งตามกันนะคะ พามายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆนะคะ วันนี้แม่ควานก็ไลฟ์เสร็จเร็วนะคะ แม่ควานก็พาคุณยายลงมาขัดตัว ก่อนนะคะ เพราะว่านานแล้วคุณยายก็ไม่เคยได้ขัดตัว เลยนะคะ แต่ก่อนทำงานนะคะ ช้างก็จะได้ขัดตัวทุกวันนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ ตอนนี้พอเราผูกอยู่เฉยๆก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดให้คุณยายสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งช้างหลายตัวด้วยก็ดูแลไม่ค่อยทั่วถึงก็นานๆจะได้มาขัดให้คุณยายๆได้สบายเนื้อสบายตัวนะคะ เพราะว่าฝนตกมาก็เล่นแต่ ขี้โคลนขี้ดินเต็มตัวเลยนะคะ
Rồi.
บางทีเราไม่ค่อยได้ขัดตัวนานๆคุณยายก็จะคันนะคะ เหมือนคนนะคะ คนก็เวลาไม่ได้ถูกับแปรงกับ ที่ขัดตัวนะคะ ก็บางทีก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ คุณยายก็อยากจะขัดตัวมากนะคะ แต่ก่อนก็ได้ขัดตัวทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่าเราก็ ไปทำงานทุกวันก็ตื่นเช้ามาก็เอามาล้างขัดตัวก่อนจะไปทำงานนะคะ มาปีกว่าแล้วคุณยายก็ไม่ค่อยได้ ขัดตัวเท่าไหร่นะคะ บางทีก็เอาไปถูกับต้นไม้นะคะ ช้างก็ ถ้าคันขึ้นมาเราก็เอาไปผูกไว้กับต้นไม้ก็จะถูตัวด้วยต้นไม้นะคะ ถ้าไม่ได้เอา ขัดแรงให้ก็จะถูกับต้นไม้
好，那样，
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณยายจ๋า
那样，走。
ขัดตัวก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะพาเดินไปกินหญ้านะคะ พาเดินออกกำลังกายให้คุณยายได้ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ ผูกอยู่แต่กับที่นานๆนะคะ ขาก็จะบวม ได้นะคะ
走，入水。那样，
คุณยายจ๋ารอแป๊บหนึ่งนะคะ
好，那样，好没？
ขัดข้างหน้าหน่อย <laughs> มีแต่ขี้ดินเต็มตัว
好，好没？
รีบจะไปกินยาคุณยายรอแป๊บนึงค่ะคุณยายจ๋า เดี๋ยวล้างหน้าให้ล้างตาให้ก่อนนะคะ
Rồi thôi. Đành đi.
จะได้สะอาดนะคะคุณยายจ๋าจะได้สบายตัวนะคะ นานๆจะได้มาขัดตัวสักทีนึงนะคะ
Không.
วันนี้คุณยายของเรากินอิ่มมากๆเลยนะคะ ผลไม้หนึ่ง ร้อยตะกร้าก็หมดนะคะวันนี้ก็คุณยายก็ได้กินอิ่มแล้วก็กินหญ้านะคะที่แม่ควานไปตัดมาทำพันธุ์ก็ตัดยอดให้กินคุณตาท่านก็ตัดให้กินทั้งวันคุณยายก็รู้สึกว่าจะท้อง
Rồi thôi.
เหมือนแตงโมเลยนะคะวันนี้
Rồi đủ rồi.
อยากจะไปแล้วนะคะ คุณยาย เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณยายรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยว
อ๋อเหยียบไปแล้วถอย
อาบน้ำก่อนนะคะ
ถอยถอย
<laughs>
ไม่ไงวะ
ทำท่าอยากจะไป ขัดขี้ไคลให้ก่อนนะคะ
ถอยถอย ถอยถอย นิ่งถอย สองสาม ถอยละ
จ้าคุณยายอยากไปแล้วอยากไปเดินเล่นแล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยวคุณยายไปเดินรอบๆข้างล่างนะคะ
ถอยเอา
รอบชายทุ่งข้างล่างนะคะ คุณยายก็อยากจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่นานๆกับที่ก็อยากจะเดินเล่นมั่งนะคะ
ยัน
ไปแล้วคุณยายของเรา เดินไปแล้วอยากจะไปเดินเล่นนะคะ คุณยายจ๋า
อืม
พอได้เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ เดินไปรอบๆฝั่งนี้นะคะ ทางนี้ก็เป็นทางหมู่บ้านนะคะ คุณแม่จ๋า ทางนี้ก็เดินไปรอบหมู่บ้านได้นะคะ ลงไปข้างล่าง ที่มีทุ่งนานะคะ คุณยายเดินก่อนเลยนะคะ ก็พอได้เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ ขาจะได้ไม่บวมนะคะ ให้คุณยายได้เดินเล่นมั่งนะคะ ปกติทุกวันก็จะได้เดินแค่ข้างบนตรงที่อาบน้ำข้างบนนะคะ วันนี้แม่ควานไลฟ์เสร็จเร็วนะคะ ก็มีคุณพ่อท่านคุณพ่อสมัยกับคุณแม่ยุ้ยนะคะ แล้วก็คุณแม่สองท่านนะคะ คุณแม่ใจบุญนะคะ แม่ควานก็จำชื่อท่านไม่ได้นะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้ ที่เมตตาต่อครอบครัวของทางน้องปุ๋ย family นะคะ คุณยายๆทั้งสี่เชือกนะคะ ครอบครัวน้องปุ๋ยห้าเชือกนะคะ ก็กราบขอบคุณคุณพ่อสมหมายนะคะ คุณแม่ยุ้ยนะคะ แล้วก็คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ ที่มีเมตตานะคะ วันนี้ก็ แวะมาอุดหนุนคุณยายๆได้หมดเร็วนะคะ คุณยายก็ได้มาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าปกติแม่ควานก็ไลฟ์ นานมากๆนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่มีเมตตานะคะ แวะเข้ามา ช่วยคุณยายๆนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางรอบหมู่บ้านนะคะ คุณแม่ เป็นทุ่งนานะคะ พอได้เดินยืดเส้นยืดสายคลายเส้นนะคะ เพราะว่าพอควานคนเดียวก็เอาลงมาสองเชือกสามเชือกก็ไม่ได้นะคะ ก็เปลี่ยนกันลงมานะคะ ส่วนมากก็เป็นคุณยายสายทองคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ที่ไม่ค่อยกลัวนะคะ ตัวมาเชือกเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าน้องปุ๋ยมาเชือกเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องปุ๋ยจะเป็นช้างที่ขี้ขลาดมากๆนะคะ เดินมาคนเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องมีเพื่อนมานะคะ ถ้า ไม่มีเพื่อน นี่จะเป็นป่าหญ้านะคะ ป่าหญ้าที่ ช้างหลายๆเชือกปลูกไว้นะคะ ทางนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ คุณแม่ปีนี้ฝนไม่ตกเลยนะคะ แล้งมากๆเลยนะคะ ข้าวออกสีเหลืองๆนะคะ น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ปีนี้ ฝนก็ทิ้งช่วงนะคะ ทำให้ นาข้าว ของ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ก็เดิน ไปเรื่อยๆค่ะ เลาะรอบไปนะคะ
อันนี้จะเปลี่ยนใจได้กว่าระหว่างที่
อืม ลมก็เย็นๆนะคะ คุณยายจะกลัวลมไหมเนาะน่าจะไม่กลัวนะคะคุณยายมาตัวเดียวน่าจะ ได้นะคะ
โอ้ย
เดินมั่งนะคะคุณยายจ้าเพราะว่ายืนอยู่กับที่นานๆนะคะวันหนึ่งก็ กว่าจะไลฟ์เสร็จก็เจ็ดแปดชั่วโมงนะคะกว่าจะได้ขึ้นไปที่หลับที่นอน ช้างผูกอยู่แต่กับที่นะคะก็มีอาการเครียดได้นะคะเพราะว่าเหมือนกับว่ายืนอยู่กับที่ก็เหมือนคนนะคะเหมือนขังอยู่ในห้องนะคะก็ พอได้เดินไปนู่นไปนี่มั่งเดินออกกำลังกายมั่งก็จะอารมณ์ดีนะคะก็เหมือนกับคนนะคะช้าง อากาศยามเย็นตอนห้าโมงค่ะห้าโมงแล้วก็ ยังร้อนมากๆนะคะวันนี้
อืม
คุยบาไปนะสบายคนจะเลย
โอ้คุณยายมาเจอเพื่อน
อืม
สลับ
ตัวนี้ก็จะเป็นหมอจะมือหมอเต็ง
สมหญิง
สมหญิง
ท้องได้
อ๋อน้องสมหญิงนะคะ ท้องใกล้คลอดแล้วนะคะตอนนี้คุณยายเดินมาเจอเพื่อน
เจ็ดแปดเดือน
แปดเดือน
น้องสมหญิงสิบแปดเดือนนะคะอายุโอ้ย
ป่วยที่ที่นั้น
ไม่ใช่ท้องสิบแปดเดือนนะคะก็ ใกล้จะคลอดแล้วนะคะสมหญิงที่อยู่ใกล้ๆ กับบ้านแม่ควานนะคะอยู่คนละ ห่างกันไม่เกินร้อยกว่าเมตรนะคะ เอามากินหญ้าอยู่เหมือนกันนะคะ ท้องได้สิบแปดเดือนแล้วนะคะใกล้คลอดแล้ว
ที่ขึ้นน่ะ
<laughs> คุณยาย
ปูเนี่ยที่ขึ้นน่ะ
เนอะช่วยแต่งได้นะเฮ้ย
คุณยายเดินมาเจอวัวจะกลัววัวหรือเปล่า
ไว้ได้ละ
<laughs> วัว ไม่กลัวหรอกมั่งโอ้ตัว
เอากี่ห้าตัว
อ๋อ
อันไหนตัว
น้องสมหญิงกลัวกลัววัวใหญ่เลยนะคะ
ไงเลยได้กี่ เอา
เอา ลงขึ้น
อ่ะ
ไอ้เบอร์หน่อย
คุณยาย
เอออาจารย์นี่มาที่ดูด้วย
จ้ะคุณยายก็กลัววัวเดินกลับมาเลย
ไอ้ไปตัวก็แต่ไอ้เสื้อโน่นนะ
เห็นวัวคุณตา ได้ยินเสียงวัวเดินมาน้องสมหญิงก็กลัวเหมือนกันนะคะ
อ๋อแน่งให้เลยฮะสมจริง
เอา
ก็จะไปตวงเออแต่ไม่เสียเจ้าต่ำ
อย่าวิ่งหนีนะคะ กำลังท้องสิบแปดเดือนนะคะ
เอา เอานิ่งเอา จี้เลยได้เนาะ เอา
เห็นวัว
เอานิ่ง
มาเจอกับพ่อควานของน้องสมหญิงเอา ช้างน้องสมหญิงมากินหญ้าอยู่ข้างๆนะคะ คุณยายก็ มาเจอเพื่อน
ไงเลย
<laughs> หนีวัวคุณตา
เอา เดินนะ
เอา
เดินดีๆนะคะ น้องสมหญิงจ๋ากำลังท้องสิบแปดเดือนนะคะ
แปดเดือน
ตอนนี้ก็กำลังท้องสิบแปดเดือน โอ้เห็นเพื่อน คุณยายเห็นเพื่อนไปคุณยาย
เอา ไป
กลับขึ้นไปข้างบน
สอง ตึงตึงตึง ลงไปตึงเอา
ท้องสิบแปดเดือนนะคะ น้องสมหญิงที่อยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกันนะคะ ก็อยู่ห่างกันประมาณร้อยเมตรนะคะ ไปคุณยายขึ้นขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปหา คุณยายสีเชือกอยู่ข้างบนนะคะ น้องสมหญิงก็กลัววัวใหญ่เลยนะคะ วัวคุณตาปล่อยมาลงกินน้ำสระนะคะ ช้างท้องด้วยนะคะสิบแปดเดือน ก็ใกล้คลอดแล้วนะคะ อีกประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนะคะ
ปวดใส่นี่ ยังไงไปตัวกันเลยไปจัด
คุณยายก็ได้กินหญ้าธรรมชาตินะคะ ก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากขึ้นมาเท่าไหร่ ก็พ่อควานก็ปล่อยให้คุณยายสายทอง กินหญ้าธรรมชาติไปก่อนนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นเหมือนหญ้าวัวนะคะ ก็กินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ไม่ค่อยอยากขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินยืดเส้นยืดสายก็ สิบเจ็ดสิบแปด นาทีแล้ว คุณยายก็พอมีแรงนะคะ ขาจะได้ไม่บวมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ แม่ควานก็กราบขอบคุณคุณพ่อสมัย คุณแม่ยุ้ยนะคะ แล้วก็คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ คุณแม่ศรีนวลนะคะ กับคุณแม่ อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็กราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายๆนะคะ วันนี้คุณยายก็ ลงมาเดินเล่นนะคะ มาทีละเชือกก่อนนะคะ ก็เลยเอาคุณยายสายทองลงมาเดินเล่นก่อนนะคะ ก็ได้กินหญ้าธรรมชาติก็จะแปลก นะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ให้กินแต่ต้นสับปะรดก็ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้นสับปะรดก็อาจจะ ออกเปรี้ยวนะคะ ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ น่าจะเข็ดฟันนะคะ แต่เราก็มีหญ้านะคะ เป็นหญ้าเนเปียนะคะ ที่ตัดมาก็ให้คุณยายกิน แต่วันนี้มาเจอหญ้าธรรมชาตินะคะ หญ้าที่วัวกินคุณยายก็ กินใหญ่เลยนะคะ ไม่อยากขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้เห็นวัวก็ตื่นวัวนะคะ ก็วันนี้ก็แม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญคุณพ่อใจบุญทุกท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีนะคะ